<laughs> มื้อนี้ยามว่าง ยามว่าง พากันมา พากันมาหาส่อนคือเก่า มาส่อน โอ้ แมงสีดาตัวบักใหญ่ ใส่แมงสีดาตัวบักใหญ่เป็นจั่งใด โอ้ นี่เด้แมงสีดา นี่เด้แมงสีดา นี่เห็นบ่นี่ นี่คือแมงสีดานะครับ มื้อนี้พาเด็กน้อยมาส่อนนะครับ พาเด็กน้อยมาส่อนหม่องเก่า มาส่อนอยู่นี่แล้วนี่ นะครับ พากันมาส่อนอยู่นี่เลยนะครับ พาเด็กน้อยมายามว่าง ยามว่าง พาเด็กน้อยมาหาเล่น ถืกคิงคักเบิ่งเพิ่นนะครับ ถืกคิงคักอยู่ บ๊ายบายนะครับ นะครับ มากับรถซาเล้งคันเก่านี่แหละครับผม มาเก็บแมงสีดากันครับ พาเด็กน้อยมาส่อนนะครับ กลับมาส่อนนำ เบิ่งว่ามื้อนี้สิพอได้หยังไปกินบ่เนาะครับผม มาเบิ่งกันครับ หาง จับดีๆ จับแน่นๆ สิลูก จับแน่นๆ ดิ กลัวอะไร จับไปเลย ไม่เป็นไร พ่อหักอย่างนี้ละ เออ จับไปลูก เก่งมาก ไหน เอามาดูนี่ มาดูใกล้ๆ หน่อย ดูใกล้ๆ นี่ นี่มานี่ นี่มาดู เออ มายืนตรงนี้ โชว์หน่อย หนูได้อะไร
ได้ปลา
ได้ปลา ได้ฮวกสิลูก ได้ฮวกแล้ว
ทำไมมัน แม่ ทำไมแม่ถึงได้ตัวใหญ่
แม่จะไปจับมันทำไมล่ะลูก
หนูจับ มันกระดุกกระดุกอะ โอ้ย นี่ตะขาบตัวใหญ่แข็งเลย
ครับ แมงอีดลูก แมงอีด
แมงอีดมันกัดหนู
กับแม่บอกแล้ว บอกว่าจะไปจับแล้วหนูเชื่อแม่บ่
กันที่ว่าพ่อได้อะไร
แม่มาตะขาบโอ้ยหนูเนี่ย เฮ้ย แมงมุม แม่แมงมุม
ไหน ได้แมงอีด ตะขาบจังได๋ลูก นี่แมงอีด นี่แมงละงำ นี่แมงอีดไง แมงอีดไง อันนี้แมงละงำ แกงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บหลายนะ มาเก็บ มาเก็บที่ได้อะไรมั่ง มาดู
พ่อ อันนี้มันคือปลา
เก็บที่ไหน เก็บเลย เก็บที่นี่อย่างเนี้ย
เมื่อกี้หนูโดนอัน
แมงอีด โอ้ มื้อนี้แมงอีดได้หลายครับ
เมื่อกี้หนูโดนแมงอีดกัด
เมื่อกี้โดนแมงอีดเกาะ บริเวณเก่านะครับ ลานทหาร <laughs> เดิ่นทหาร เดิ่นทหารหม่องมาเก็บเห็ดมาส่อนนะครับ เดิ่นนี่แหละครับผม
ตอนนี้มันตายแล้วเหรอ
ใส่ขี้มันหรือเปล่า
แม่ แม่ แม่
กำลังเก็บกันเลย
แม่
ครับ นี่นะครับ พอได้แน่แล้วครับผม อันนี้คือแมงอีด แมงอีดนะครับ แมงอีด อันนี้คือแมงอีด ส่วนนี้คือแมงละงำนะครับผม
อันนี้มันแมง
นี่แมงละงำนะเนี่ย นี่แมงละงำ ใช่แล้วแมงละงำ อ่ะก็จับไปที่แมงละงำ กลัวอะไรลูก นี่คือแมงละงำ กินอร่อยครับ
ตกใจเบิด เย็น
ได้อะไรเอ่ย
ได้ปลา
ได้ปลา ไหนดูที ดูปลาที นี่ดูปลาที ปลาอะไร ฮวกสิลูก ไม่ใช่ปลา ฮวกนะ ฮวกนะลูก ไม่ใช่ปลา